สวัสดีครับ ผม Montree Channel นะครับ วันนี้นะครับผมฤกษ์งามยามดีเนาะนะครับ วันที่ 1 กุมภานะครับ ผมจะไปขอบ้านเลขที่นะครับ เพื่อขอทะเบียนบ้านกันนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่ามันจะขอยากหรือของ่ายอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าบ้านของผมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นบ้านที่ไม่ได้อยู่ในเขตตัวเมืองนะครับ ไม่ได้อยู่ในเขตเทศบาลอะไรประมาณเนี้ยนะครับ คนคิดว่ามันไม่น่าจะยากนะครับ แต่ก็ลองดูนะครับ แต่ผมก็เตรียมตัวไว้แล้วแหละนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อันดับแรกผมจะไปหาผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่บ้านจะออกหนังสือมาให้ผมนะครับ หนังสือที่ว่านะครับก็เป็นหนังสือยื่นคำร้องขอบ้านเลขที่นะครับ ผู้ใหญ่บ้านจะเซ็นมาให้นะครับ แล้วก็ให้เรามายื่นคำร้องเนาะนะครับ อันดับที่2นะครับก็จะเป็นสำเนาบัตรประชาชนของเราเองนะครับ ของคนที่ยื่นนะครับ ขอบ้านเลขที่นะครับ อันดับที่3นะครับ อันดับที่3ก็จะเป็นสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ สำเนาทะเบียนบ้านหลังตัวเก่าของเราตัว เก่าของเรานั่นแหละก็เรียกว่าตัวเก่าหรือตัวปัจจุบันปะนะครับ ก็ตัวเก่านั่นแหละนะครับ เพราะว่าเราจะไปขอใหม่เนาะนะครับ มันต้องเรียกตัวเก่านะครับ สรุปก็คือนะครับสำเนาทะเบียนบ้านนั่นแหละนะครับ อันดับที่3นะครับก็คือรูปถ่ายบ้านนะครับ รูปถ่ายจะประมาณนี้นะครับ ผมก็ เขาเรียกอะไร ผมก็ปริ้นไว้นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับปริ้นไว้นะครับ เพื่อจะเอาไปยื่นนะครับ แล้วก็อันดับที่เท่าไหร่แล้ววะนะครับ ก็คือเป็นโฉนดที่ดินนะครับ เป็นสำเนาโฉนดที่ดิน ผืนที่เราจะไปขอทะเบียนบ้านนะครับ เป็นผืนนั้นแหละนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปยื่นคำร้องเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะ ใช้เวลานานขนาดไหนเนาะนะครับ เดี๋ยว นะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะได้ภายในวันหรือเปล่า หรือจะใช้เวลานานหรือไม่นานอะไรยังไงเนาะนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคุณผู้ชมนะครับ ผมก็ไปขอไอ้เลขที่ทะเบียนบ้านหลังใหม่มาแล้วนะครับ ถามว่ายากไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูนะ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ได้มาแล้วนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ถามว่ายากไหมนะครับ ทะเบียนบ้านเล่มนี้นะครับเอากลับหัวนะครับ นี่นะครับ ถามว่ายากไหมมันก็ไม่ได้ถือว่ายากหรือง่ายจนเกินไปนะคุณผู้ชมนะครับ เพราะว่าถ้าเอกสารเราครบเนี่ย ผมว่ามันง่ายเลยแหละนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับท้องถิ่นนั้นๆนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพื้นที่ที่เราปลูกสร้างด้วยนะครับ ว่าอยู่ในเขตเทศบาล อยู่ในเขตตัวเมือง อยู่ในเขต อะไรหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ผม ค่อนข้างที่จะโชคดีหน่อยเพราะว่าของผมเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเขตเทศบาล ไม่จำเป็นต้องมีแบบบ้านนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีใบวิศวกรเซ็นรองรับอะไรต่างๆ ให้มันวุ่นวายนะครับของผมก็ใช้เอกสารตามที่ผมบอกในเบื้องต้นเลยนะครับ ก็ได้เลยนะครับเจ้าหน้าที่นะครับที่อำเภอเดชอุดมนะครับไอ้ก็บริการดีนะครับ ตัวบัตรประชาชนผมก็ต้องถ่ายใหม่ด้วยนะครับเนี่ยบัตรประชาชนตัวนี้ผมก็ต้องถ่ายใหม่ด้วย เพราะว่า ผมได้ทะเบียนบ้านเล่มใหม่ก็ต้องถ่ายนะครับ ก็นั่งรอ ประมาณหนึ่งนะครับ ช่วงประมาณหนึ่งชั่วโมง2ชั่วโมงก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้นะครับผมก็จะ เอาทะเบียนบ้านเล่มนี้นะครับ ไปขอหม้อไฟ ที่ การไฟฟ้านะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้เนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคครับ
เบื่อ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  ฉันโคตรจะเบื่อความรักที่มันไม่ได้
โอเคนะครับคุณผู้ชมหลังจากที่ผมไปเดินเรื่องขอหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ ตอนนี้ผมขออยู่ที่ 15 แอมป์นะครับคุณผู้ชมเขาบอกว่า5วันทำการนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ออกมาดูนะครับว่าการต่อไฟเราผ่านมาตรฐานหรือเปล่านะครับ ที่ผมขอ 15 แอมป์นะครับ สายไฟต้องไม่เกิน 2.6 เบอร์ 26 อะไรประมาณนี้แหละ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเป็นภาษาช่างผมก็ไม่รู้จักเท่าไหร่เนาะนะครับ หลังจากที่มีเพื่อนๆนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ บอกแนะวิธีผมเยอะมากเลยนะครับ ทั้ง สายไฟไม่ควรร้อยแบบนี้สายไหนควรร้อยสายไหนไม่ควรร้อยตอกสายเกายังไงนะครับ แล้วก็อะไรอุ้ยเยอะแยะต่างๆ ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านมากๆนะครับ ที่คอมเมนต์มาบอกเนาะผมก็ได้แก้นะครับ ก็ได้แก้เท่าที่ผมแก้ได้นั่นแหละนะครับ ไอ้ที่ผมแก้ไม่ได้ผมก็ไม่ได้แก้เนาะนะครับ ต่อจากนี้ไปก็รอแค่เขามาตรวจเนาะแล้วก็ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน หม้อแปลงที่ผมขอมานะครับ มีค่าธรรมเนียมค่าเรียกอะไรค่า อะไรไม่รู้แหละนะครับ แต่รู้ว่าผมเสียเงิน700กว่าบาทนะครับ740กว่าบาทนี่แหละนะครับ ผมก็ได้จ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้บิลมาเรียบร้อยนะครับ ก็รอแค่เขามาติดตั้งให้เนาะนะครับ มาสำรวจมาติดตั้งอะไรประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณ 5 วันทำการนะครับ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแล้วก็จะมาติดตั้งให้นะครับ ถ้าไม่ผ่านจุดไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเขาจะบอกวิธีและก็ บอกให้แก้ต่อไปเนาะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะนะครับในการขอบ้านเลขที่นะครับ ขอไฟนะครับ ก็อยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆเนาะนะครับ ว่าบ้านหลังนี้นะครับจักรวาลบ้านของผมเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าจักรวาลบ้านเลยนะเหมือนจักรวาลไทยบ้านนะครับจักรวาลมาเวลเลยนะครับก็จักรวาลทำบ้านของผมเนี่ยก็ทำไปเรื่อยๆนะครับต่อไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทำรั้วทำกำแพงทำอะไรต่างๆฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับสามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับอยากให้ผมปรับปรุงแก้ไขอะไรยังไงก็บอกกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณมากครับ